ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอภูกำยาว ขอรายงานผลการดำเนินงานประจำเดือนกรกฎาคม พศ 2566 ดังต่อไปนี้ วันที่ 5 กรกฎาคม พศ 2566 ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอภูกำยาว จัดโครงการศึกษาเรียนรู้เสริมสร้างประสบการณ์ การจัดการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยบูรณาการ หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ด้านการศึกษา ให้กับคณะครูและเจ้าหน้าที่ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอภูกำยาว เพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้ประสบการณ์ในการบริหารศูนย์การเรียนรู้ ณ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอแจ้ห่มจังหวัดลำปาง ระหว่างวันที่ 6-7 กรกฎาคม พศ 2566 ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอภูกำยาว เข้าร่วมโครงการสัมมนาเพื่อพัฒนางานวิชาการ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ในเขตภาคเหนือ ประจำปี 2566 ซึ่งได้รับเกียรติจากนายคมกิจจันทร์ขจร รองอธิบดีกรมส่งเสริมการเรียนรู้เป็นประธานพิธีเปิด โดยมีการมอบเกียรติบัตรผลงานดีเด่น ระดับภาค โดยศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอภูกำยาว ได้รับรางวัล Best Practice ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ในเขตภาคเหนือ ประจำปี 2566 ประเภท การเรียนรู้เพื่อพัฒนาตนเอง เรื่องศาสตร์แห่งสีธรรมชาติผ้ามัดย้อมชิโบริ ณ สวนพฤกษศาสตร์ ทวีชน อำเภอดอยสะเก็ด จังหวัดเชียงใหม่ วันที่ 7 กรกฎาคม พศ 2566 ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอภูกำยาว จัดโครงการศึกษาเรียนรู้เสริมสร้างประสบการณ์ การจัดการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยบูรณาการ หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงด้านการศึกษา ให้กับคณะครูและเจ้าหน้าที่ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอภูกำยาว เพื่อแลกเปลี่ยนประสบการณ์ในการบริหารศูนย์การเรียนรู้ ณ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอดอยสะเก็ด จังหวัดเชียงใหม่ วันที่ 17 กรกฎาคม พศ 2566 นางวรณีวิชัยศิริผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอภูกำยาว พร้อมด้วยครูและบุคลากรร่วมประชุมประจำเดือน กรกฎาคม พศ 2566 เพื่อแจ้งข้อราชการวางแผนการดำเนินงานและติดตามผลการดำเนินงานของบุคลากร ทั้งนี้การประชุมดังกล่าวจัดขึ้นณ กศน.ตำบลดงเจน อำเภอภูกำยาว จังหวัดพะเยา วันที่ 19 กรกฎาคม พศ 2566 นางวรณีวิชัยศิริผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอภูกำยาว พร้อมด้วยครูและบุคลากร จัดกิจกรรมโครงการเรียนรู้ประวัติศาสตร์ชาติไทย และบุญคุณของพระมหากษัตริย์ไทย ให้กับนักศึกษา ศูนย์การเรียนรู้อำเภอภูกำยาว ภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2566 โดยมีว่าที่ร้อยโทบำรุงคำไว นายอำเภอภูกำยาวเป็นวิทยากรให้ความรู้ โดยโครงการดังกล่าวจัดขึ้นณห้องประชุมสาธารณสุขอำเภอภูกำยาวจังหวัดพะเยา วันที่ 20 กรกฎาคม พศ 2566 นางวรณีวิชัยศิริผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอภูกำยาว พร้อมด้วยนางผ่องศรีเขิมขันครูกศนตำบลแม่อิง และนางสาวชัญพักดูการดีบรรณารักษ์ห้องสมุดประชาชนอำเภอภูกำยาว ร่วมโครงการหล่อเทียนพรรษาประจำปี 2566 ณ โรงเรียนผู้สูงอายุตำบลแม่อิง ตำบลแม่อิง อำเภอภูกำยาว จังหวัดพะเยา ระหว่างวันที่ 24 ถึง 25 กรกฎาคม พศ 2566 นางวรณีวิชัยศิริผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอภูกำยาว พร้อมด้วยนางสาวสุภาพันธ์ใจแปง ตำแหน่งครู และนางสาวภัทริยาอุปวรรณครูกศนตำบลห้วยแก้ว เข้าร่วมโครงการประชุมเชิงปฏิบัติการ พัฒนางานวัดผล และการสร้างแบบทดสอบมาตรฐาน หลักสูตรการศึกษานอกระบบ ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐานพุทธศักราช 2551 รายวิชาเลือกเสรี ภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2566 ณ ห้องประชุมปัญญา อำเภอเมืองจังหวัดพะเยา ระหว่างวันที่ 24 ถึง 25 กรกฎาคม พศ 2566 นางสาวสิริภาพรเรียบร้อย ครูผู้สอนคนพิการได้รับมอบหมายจากนางวรณีวิชัยศิริผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอภูกำยาว เข้าร่วมอบรมเชิงปฏิบัติการ หลักสูตรบริการสอนเสริมวิชาการตามสาระการเรียนรู้ ณ ห้องประชุมดอกแก้ว ศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดพะเยา วันที่ 26 กรกฎาคม พศ 2566 ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอภูกำยาว จัดกิจกรรมโครงการส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรม เพื่อเสริมสร้างคุณภาพชีวิตกับนักศึกษา ประจำภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2566 ให้กับนักศึกษา โดยมีพระครูสถิตภูริโสพลเจ้าอาวาสวัดหนองลาว เป็นพระวิทยากรให้ความรู้ ณ วัดป่าฝาง ตำบลห้วยแก้ว อำเภอภูกำยาว จังหวัดพะเยา วันที่ 27 กรกฎาคม พศ 2566 นางวรณีวิชัยศิริผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอภูกำยาว พร้อมด้วยครูและบุคลากร จัดกิจกรรมโครงการอบรมพัฒนาศักยภาพอาสาสมัคร กศน.โดยได้รับเกียรติจากดร.ปรัชญาศิริวิชัยศิริเป็นวิทยากรให้ความรู้ ณ ห้องสมุดประชาชนอำเภอภูกำยาว จังหวัดพะเยา วันที่ 28 กรกฎาคม พศ 2566 เวลา 7:30 น.นางวรณีวิชัยศิริผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอภูกำยาว พร้อมด้วยครูและบุคลากร เข้าร่วมพิธีทำบุญตักบาตรเพื่อถวายเป็นพระราชกุศล เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว 28 กรกฎาคม 2566 โดยพิธีดังกล่าวจัดขึ้นณวัดป่าพุทธชินวงศาราม ตำบลห้วยแก้ว อำเภอภูกำยาว จังหวัดพะเยา วันที่ 28 กรกฎาคม พศ 2566 เวลา 19 นาฬิกา นางวรณีวิชัยศิริ ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอภูกำยาว พร้อมด้วยครูและบุคลากร เข้าร่วมพิธีถวายเครื่องราชสักการะ วางพานพุ่ม และพิธีจุดเทียนชัย ถวายพระพรชัยมงคล เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว 28 กรกฎาคม พศ 2566 ณ อาคารโดมที่ว่าการอำเภอภูกำยาว จังหวัดพะเยา ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอภูกำยาว ขอจบการนำเสนอรายงานผลประจำเดือนกรกฎาคม พศ 2566 ขอขอบคุณค่ะ